ขอถ่ายคลิปหน่อย ขอเพลงหน่อย
Qmiy.
Hello Good morning ค่ะทุกคนวันนี้ก็เป็นวันที่เขาเริ่มปิดห้าง แล้วก็ไม่ให้คนออกไปข้างนอกแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้เขากำลังทำมาตรการให้มีผู้ไม่ติดเชื้อโควิดมากขึ้นใช่ไหมเราก็เลยอยู่บ้านกัน ก็ไม่รู้จะทำอะไรว่าอยู่บ้านทั้งวันปกติออกไปข้างนอก ไปกินนู่นไปกินนี่ไปทำงาน แต่วันนี้นะคะมี่ก็จะนั่นแหละถ่ายให้ดูหนึ่งวันว่าการที่เราอยู่บ้าน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยเราจะทำอะไรบ้างนะเอาจริงๆตื่นเช้ามาเนี่ยทุกคนก็จะเห็นเห็นจอทีวี คือมี่อ่ะก็ดูซีรีส์แหละ ติดซีรีส์เลย ไม่มีอะไรทำและทีนี้มี่ก็อยากรู้ว่าห้างอ่ะมันปิดหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าปิดหมดเลย มี่ก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วในแก๊ปมันขึ้นว่าปิดหรือเปล่า แต่มี่ก็เห็นร้านที่เซ็นทรัลอีสต์วิวอ่ะมันเปิดเว้ย แต่มี่ก็ไม่รู้ว่ามันปิดหรือเปล่า ก็เลยลองกดสั่งเล่นๆ สั่งชาไข่มุกมา นั่นแหละก็ถือว่าได้กินชาไข่มุกนะคะ มันไม่มี่ก็ไม่รู้ว่าข้างในมันปิดหรือเปล่า ปิดเฉพาะร้านที่นั่งกินหรือเปล่า ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่อาจจะแบบ take away ได้ นี่เรื่องนี้ที่มี่ดูวันใสๆวัยสิบแปด ชื่อว่า The Moment of eighteen อะไร something เนี่ยแหละเอาจริงๆไม่ได้ตั้งใจจะถ่ายคลิปนะคะ แต่ว่าไม่ได้ออกไปไหนก็เราเป็นสายแบบถ่าย vlog อยู่บ้านอยู่แล้วนึกออกไหมนั่นแหละเดี๋ยวเราจะหากิจกรรมทำวันนี้หัวยุ่งมากๆ I'm so sorry นะคะ นี่แหละอยู่บ้าน เอ้ยเอาจริงๆอ่ะวันนี้มี่อ่ะจะเติมโคนผมด้วยเพราะว่าผมมันแย่มากเห็นปะเห็นความดำที่มันเกิดขึ้นว่ามันแบบถึงนี่แล้วอะวันนี้มี่ก็จะย้อมผมด้วยคือแบบสภาพแย่มากๆเลยอะ มี่ชอบยางแบบนี้มากเลยมันแบบน่ารักเลยมี่ว่าหลายคนก็คง panic มากๆแน่ๆเลยแบบพ่อแม่หลายคนเอาจริงมี่ก็แอบ panic เบาๆเพราะว่าไม่กล้าจับนู่นจับนี่เท่าไหร่เอออย่างเงี้ยทั้งวันทั้งวันทั้งวัน <coughs> สำลัก <coughs> อ่ะหายแล้วดูซีรีส์ต่อดีกว่า
โควิดอีดอก
ไม่โควิดกูสำลักกูไม่ได้โควิดก็นั่นแหละเดี๋ยวถ้ามี่ทำอะไรเดี๋ยวมี่จะถ่ายให้ดูนะคะแล้วก็ไปดูซีรีส์กันเฮ้ ทุกคนเพราะว่าเราไม่มีอะไรทำนะคะเราก็จะเกิดการเปิดแอปช็อปออนไลน์เกิดขึ้นก็คือไม่มีอะไรทำอะแหละก็เลยแบบอยู่บ้านนึกออกปะช้อปปิ้งออนไลน์ก็ซื้อมั่วซั่วไปหมดซื้อเคสซื้อนู่นซื้อนี่เออเออเพ้อเจ้อมากๆออกไปซื้อของไม่ได้ก็คือช้อปปิ้งอยู่บ้านได้นะเข้าเหมือนแบบสปอนเซอร์เข้าไม่ใช่นะมันน่ารักอะอยากได้เคสตอนนี้อยากได้เคสโทรศัพท์ทุกคนโทรศัพท์เนี่ยสำคัญมากๆเลยนะเพราะว่ามันติดมือเราตลอดเราจับแล้วก็จับแล้วก็จับหน้าต่อจับนู่นนั่นนี่เราต้อง clean โทรศัพท์นะคะวันนี้มีจะมาสอนทุกคน clean โทรศัพท์กันซัมซุงมันกันน้ำใช่ไหม iPhone ล้างน้ำได้ปะใช้แอลกอฮอล์ได้ไหมมีแอลกอฮอล์ฟิตฟิตปะนี่นะคะเราจะมาสอนทุกคนในการ clean โทรศัพท์กันเพื่อเป็นประโยชน์แล้วก็แกะเคสกับโทรศัพท์ออกมาอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราก็เราจะทำความสะอาดโทรศัพท์ก่อนหัวยุ่งมากๆขอโทษก็คือเอาแอลกอฮอล์ใช่ปะ นี่ แล้วก็เช็ดลงไปจ้าเช็ดเลยเช็ดเลยเช็ดเลยขอบขอบก็คือเช็ดด้วยขอบขอบเนี่ยตัวสกปรกเลย clean หน้าโทรศัพท์ด้วยตึ๊ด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 เพราะมันแนบหูเราแนบหน้าเรานะคะแต่ว่าเคสของมี่อ่ะใช้ Casetify ใช่ปะแต่ว่าพอไอยางข้างๆเนี้ยมันยางตรงแบบกันกระแทกเนี่ยพอมันโดนแอลกอฮอล์แล้วมันเปลี่ยนสีเว้ยมันจะแบบเป็นเหลืองๆอ่ะซึ่งมันก็อาจจะเป็นปกติของทุกอันนั่นแหละแต่ว่าเสียดายอ่ะมันสวยอ่ะเดี๋ยวสั่งอีกอันเลย clean เสร็จแล้วนะคะเราก็ใส่โทรศัพท์กลับเข้าไป อืม เรียบร้อยนะฮะโทรศัพท์เราก็จะสะอาดไม่มากก็น้อยอย่างน้อยก็รู้สึกปลอดภัยมากขึ้นไม่ panic ทำอะไรได้ก็ทำไปก่อนตอนนี้วันนี้ก็เป็นวันว่างๆเราก็จะไม่แต่งหน้าแต่ว่าเราจะพาทุกคนไปเติมโคนผมกันเพราะตอนนี้ดูโทรมมากๆเพราะโคนเพราะว่าเวลากัดสีผมมาใช่ปะถ้ามันไม่ใช่เป็นแบบบาลายาจแบบมันก็จะดูแบบโทรมๆหน่อยเพราะมันจะเป็นตัดอย่างนี้เลยเนี่ยดำแล้วก็ทองเลยวันนี้เราจะมาเติมโคนกันนะคะเราก็ไม่ได้ย้อมสีผมหรอกแค่แบบเติมโคนแต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะได้หรือเปล่าเหมือนกันเพราะว่าก็ไม่เคยเติมโคนเองก็ไม่เคยไม่ค่อยได้ทำสีผมเองด้วยก็นั่นแหละเนี่ยมันคือสีกัดนะทุกคนมันยังไม่ได้ย้อมอะไรเลยแต่มี่แบบอยากกัดให้มันขาวมากจริงๆถ้าสมมติว่าอยากทำจริงๆนะมี่อยากทำสีนี้เหมือนโรเซ่อะชอบแต่ว่าน่าจะดูแลยากนิดนึงแล้วก็ต้องแบบบำรุงหนักๆเลยอะไปทำผมกันฮัลโหลเราเข้ามาในห้องน้ำแล้วนะคะอาจจะเสียงก้องๆนิดนึงแต่ว่าเราจะมาเริ่มทำ process การย้อมผมกันดีกว่าในระหว่างที่เราอยู่ห้องน้ำนะคะเราก็ต้องการกลิ่นหอมเนาะซึ่งมีซื้ออันนี้มานะคะเป็นอะไรไม่รู้ว่าเมลอนแต่ว่า ไม่รู้เปิดยังไงเป็นไงวะ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นอ่าได้แล้วจ้า หน้าตาเป็นหอมมากอืมหอมเมลอนตั้งไว้ เรามาเริ่มทำของเรากันก็คือใช้ถ้วยพลาสติกอะไรก็ได้นะคะแล้วก็ที่มี่ซื้อมาคืออันเนี้ยอะไรโรแลนอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละแต่มันตั้งเก้าเปอร์เซ็นต์อะน่าจะ ใช้ได้แหละ มันเป็นแบบผง กับน้ำสำหรับทำสีสว่างจัด <laughs> ทำไมต้องสีสว่างจัดด้วยอะขาวเลยปะเนี่ยแต่มี่ซื้อมาแค่เติมโคนนะคะถ้าถ้ายอมทั้งหัวนี่ก็คงไม่ไหวไม่ผมสีฟ้าด้วยแป๊บนึงนะเดี๋ยวนะ เราต้องมีอันนี้ปะถุงมือปะเราได้อุปกรณ์มาเพิ่มนะคะเป็นถุงมือกับผ้าปิดจมูกต้องปิดจริงๆกลิ่นมันแรงมากเลย อันนี้เป็นโลชั่นอะไรไม่รู้อะผสมลงไปใน ในอันเนี้ยออกซิมิลโลชั่น ขวดเดียวพอป่ะเนี่ย หรือคิดผิด ซื้อมาแต่ดีว่ามี่ใช้แบบส้อมอะไรเงี้ยจริงๆมันควรใช้อะไรที่แบบจริงจังกว่านี้ป่ะโอ้ย <laughs> คือสิ่งสิ่งที่แบบมี่ concern ที่สุดเลยคือกลางหัวเว้ยเพราะว่ามี่ยังไม่ชอบให้แบบมันมีความแบบโคนดำๆเยอะๆเดี๋ยวขอตั้งใจทำก่อนนะ <laughs> ทุกคนมันก็เห็นเห็นความแบบกัดรุนแรงมากๆกับก็ประมาณนี้นะคือยีตรงนี้เป็นสิวแล้วเออไม่ใช่สิวดิเป็นแผลบีบแล้วนะนี่เด็กไม่ดีก็นั่นแหละไอ้ทำอย่างนี้คือหมดแล้วอะหมดแบบหมดกระป๋องเลยอะแย่ปะวะไม่รู้จะออกมานะหน้าตายังไงด้วยซ้ำไปแต่ว่าสีมันก็พอพอแบบถูถ่ายได้เอากลางหัวไว้ก่อนนั่นแหละเดี๋ยวเสร็จแล้วจะเอามาให้ดูนะจ๊ะน่าเกลียดมากเลยตอนเนี้ย ทุกคนมันแย่มากเลยอ่ะเพราะว่ามันแรงเกินอ่ะแล้วเราดูดิมันเป็นอย่างเงี้ยเดี๋ยวต้องไปซื้อสีย้อมผมมาย้อมทับนะเพราะว่ามันจะได้เท่ากันทั้งหัว เศร้าอ่ะ เฟลนะจ๊ะ คำเตือนของวันนี้คืออย่าย้อมผมเองนะจ๊ะแต่ว่าร้านทำผมปิดหมดเลยทำยังไงดีเราไม่น่าแบบ บ้าบอคอแตก นี่สีที่เก่า เสียนะ วิสีกัดก็สวยดีนะเป็นโรเซ่ทำทั้งหัวเลย ทำทั้งหัวเลยจะเป็นไงวะนี่ทุกคนเป่าเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะซึ่งตอนแรกมี่นึกว่ามันจะน่าเกลียดกว่านี้แต่คือมันก็น่าเกลียดแหละแต่หมายถึงว่ามันไม่น่าเกลียดขนาดที่แบบที่ตอนเปียกอะมันมันไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะนึกออกปะแต่ตรงนี้มี่พยายามขยี้มันมืดอะก็ประมาณนี้แหละแก นี่ก็คือเป็นตัวอย่างของความซุ่นนะคะที่อยู่บ้านแล้วไม่มีอะไรทำแล้วก็เลยย้อมผมเล่นค่อยแก้เอาละกันสปอนเซอร์เข้าได้นะคะพาไปทำผมอีกก็ได้นะหรือว่าทุกคนอยากบวชให้มี่กัดทั้งหัวไปเลยถ้าคลิปนี้มีคนดูเยอะนะคะมี่จะไปกัดทั้งหัวเลยให้มันเป็นแบบขาวๆอย่างนี้เลยโอเคป่ะ โจ้ ทุกคนทำยังไงดีมันเป็นสภาพนี้ไปแล้วถ้าใส่หมวกจะเป็นไงใส่หมวกก็ปิดไว้ได้นิดหน่อยไม่น่าเกลียดมากมันทำไมมันมุมนี้มันส้มจังอะมันส้มแบบส้มเรืองแสงเลยแต่ว่าใน ในกล้องมันก็ไม่น่าเกลียดมากเนาะหรือเปล่าให้กำลังใจตัวเอง ทุกคนล่าสุดโหลดเกมเต้นมาเล่นแล้ว นี่มันเป็นเกมแบบโหลดแอปมาแล้วก็ต่อกับโทรศัพท์อะแล้วก็มันจะกลายเป็นแบบเนี่ยเซ็นเซอร์อย่างเงี้ยตรงมือมันจะมีอันนั้นแล้วก็ขยับมือตามเว้ย ไปมันเต้นยากมากอะเออเออ เออว่างแหละวะ <laughs> Mother father gentleman เออ ท่ามันแบบยาก gentleman ทุกคนนี่คือวิธีการล้างมือถือของเอิร์ธอ่ะ <laughs> ปิดสปอนเซอร์ด้วยเหรออ่ะดูวิธีล้างของเอิร์ธ มันล้างงี้เลยจ้า อ่าปั๊มโฟมด้วยนะคะคิเลอีละน้อยล้างไปเลยเพื่อความสะอาด <laughs> มันล้างได้จริงๆเหรอ
ก็ล้างบ่อยล้างทุกวัน
อ๋อมันมันทำมันเคยทำแล้วนะทุกคนไม่ต้องงง แต่ก็ซัมซุงอ่ะอ๋อมาห้ามพูดชื่อ <laughs> ซัมซังอ่ะซัมซังอ่ะ
สะอาดจริงล้างแบบเนี้ยแน่นอน
ร้านร้านอย่างนี้ก็สะอาดดิอ่ะไหนเดี๋ยวซิว่ามันยังใช้ได้อยู่หรือเปล่า
ใช้ได้อย่าลืมนะ
มันกันน้ำไง
อันนี้มันเป็นโน้ตใช่ไหม มันต้องเอาปากกาออกมาด้วยนะเพราะไม่งั้นน้ำมันจะไหลปากกามันชอบเลอะของ
อืม ล้างปากกาด้วย ขอน้ำหน่อย นี่คือการทำความสะอาดอ่าใช้ได้แล้ว
ใช้ได้ปกติ
สะอาดแล้วนะคะฆ่าเชื้อแล้วสำหรับซัมซุงและแดนทุกคนโอ้หมดมันสว่างมากเราก็หมดไปแล้วนะหนึ่งวันแต่ว่าเราจะมาปิดท้ายกันด้วยหาชุดไปทำงานพรุ่งนี้นะคะตอนนี้ก็นั่นแหละมี่อยากใส่กางเกงตัวนี้ก็เลยให้โจทย์ว่ากางเกงตัวนี้ใส่กับเสื้ออะไรได้บ้างตอนแรกอะมี่จะใส่กับ hoodie ตัวนี้แต่คือมันยังไม่แห้งอะก็เลยจะไปลองตัวอื่นแทนนะคะแต่ก็ไม่รู้ว่าจะเอาเสื้ออะไรมันควรเป็นเสื้อ oversize ปะตัวที่ใส่อยู่มันคือเสื้อนอนนะทุกคนมี่อยากให้ทุกคนเห็นเห็นกางเกงอะกางเกงมันเป็นแบบ อย่างเงี้ยมี่เคยใส่ไปครั้งหนึ่งตอนที่ไปงานบอลของโคตรคูลนะคะ ใส่กับเสื้ออะไรดี เสื้ออันนี้ได้ไหม ถ้าเป็นอย่างนี้ ตลกปะแล้วก็ใส่รองเท้าผ้าใบ ใส่เป็นเชิ้ตลายสก๊อต เฮ้ย ได้ปะวะ เดี๋ยวลอง เดี๋ยวไปเปลี่ยนมาให้ดูนะ นี่ไปเปลี่ยนมาแล้วนะทุกคน มันก็จะเป็นแบบอย่างเงี้ย เหมือนพนักงานขายเสื้อผ้าเกาหลี ก็ใส่ผ้าใบ ใส่ไงดี อย่างนี้ก็ก็ใส่ใส่รองเท้าผ้าใบ แล้วก็กลายเป็นฮิปฮอป นั่นแหละ เอาชุดนี้ก็แหละ ทุกคนก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมทำความสะอาดมือบ่อยๆ ทำความสะอาดทั้งตัวแหละ อาบน้ำบ่อยๆ นู่นนี่นั่น คลีนอะไรทำได้ทำไปก่อนนะ แต่ว่าอย่า panic มากนะคะ ไม่ได้ต้องกลัวถึงขั้นแบบจิตตกอะไรขนาดนั้นเนาะ ขอให้ทุกคนไม่เป็นโควิดนะคะ รวมถึงมีด้วย เราจะผ่านไปด้วยกัน บ๊ายบาย ขอให้มีความสุขกับการอยู่บ้าน แล้วก็หาอะไรทำทำงานไปนั่นแหละ นี่ก็คือหนึ่งวันของมี่นะคะ อยู่บ้านทำอะไรบ้าง ไปแล้ว บ๊ายบาย ฝากคลิปอื่นด้วยนะ ฝากไปดูด้วยนะคะ